สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มตั๊กแตนแม่แจ่ม ตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บ ไข่ตั๊กแตน รอบแรก อันนี้เลี้ยงมา อันนี้เข้าชุดที่ห้าแล้วครับ วันนี้เก็บไข่รอบแรก คอกนี้ใส่ตัว ใส่ไข่ห้าขีดนะครับมาดูกันว่าจะได้ไข่กันเยอะไหม โอ้เยอะมาก อันนี้เลี้ยงด้วยหญ้ารวมเลยนะครับ ให้กินหลากหลายมีทั้งใบข่อย มีทั้งหญ้าขนหญ้าธรรมชาติ ใบกล้วยหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอล ก็สามารถให้ได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้จับคู่กันเยอะมากจับเกือบทุกคู่แล้ว ใครจะสั่งขายรบกวนแอดไลน์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ศูนย์ หก แปด แปด ศูนย์ สอง ต้องแอดไลน์ก่อนนะครับระวังมิจฉาชีพ ที่ไล่ส้นบานของไทยคลิปเหรอ
โซนอ่ะ
โอ่งรุ่นแรกធំចំណាត់ណា
ฮะ
โอ่งรุ่นแรกវាធំ
เอ้ยมินพันนี่มูเป็นนาวมาไหม นี่
ไอ้ก้าว
ណា
เออ
เราไปยิงได้ที่กันลอย
អឺ រួម មានតែគ្មានទេ
แล้วเออเล่นจับคู่เลยเกณฑ์ โอ้เราเลยเองไหม
ก็ตอนนี้ตั๊กแตนหลายคนก็